เป็นจังไดครับ มานบ่ <laughs> สวัสดีครับ <laughs> โอ้ ได้มาหลายมื้อนะ
หลายมื้อแล้วนะ
โอ้ ทางในบ่ขยันยกกันติ ทางใน วัดกันมาตินะ นี่ตินะ โอ้ แค่เนี่ย หาดเนี่ยบ่
ไม่มี
โอ้ ดิ้นบ่ติงเลย
ครับ
แสดงว่าผมมาซ้าบ่เนี่ย เขาได้หลายเลยกลับบ่ <laughs> เขาได้หลาย เขาจะเอากลับ โอ้ นี่ก็ได้หลายเด้เนี่ย ยังบ่เห็นโตปลาดอกล่ะ มันเป็นตามื่นบ่เนี่ย โอ้ โอ้ โอ้ย สี่โตก็อิ่มแล้วล่ะ <laughs> เอ้ย ทางนี้ดิ ทางนี้ 10 แล้ววะ ฮะ โอ้ นี่ได้ปลาตะเพียนนำมา โอ้ โตบักใหญ่เลย ตะเพียนตัวรุ่นนี้ได้บ่ เนี่ย เห็นอยู่นี่ จะเอาขึ้นมาก็กลัวลื่นเนาะ เป็นหยังบ่มานติ โอ้ ไปเฮ็ดงานก็พอกินแล้วบ่ อยู่ไหน เห็นเอาคุมานำก่อ โอ้ ต้องเอาหินไปเฮ็ดหยังอะนะ จังเอา บ่สลักเลยเว้ย มาเอาหินนี่ละ เอาคุมานำนะ <laughs> บ่รู้แล้ว
ไปถามเขาแล้ว ไปถามดู
บ่ เดี๋ยวเขาหาว่าเสียกเรื่องของเขาอีก
แล้วคนก็ติดคุกเขา
เอาโซกมาให้เนี่ยโอ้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  เอา โอ้คือ โบลักคันลงไปรถเหรอ
อืม
<laughs> ตะเพียน
โอ้
มาไงเนี่ยตัวเนี้ย โอ้
ผมบอกแล้วว่าให้เปลี่ยนไปหาตัวมั่ง
ไม่ไหวแล้วแบบนี้นะ ว่าแล้วมันกิน
เออผมบอกแล้วว่า
ไอ้ห้วยขอนแก่นก็ไซนี่อะเนาะ
บอกแล้วว่าเปลี่ยนไปหาตัวบ้างมันได้
ไซนี่อะไรอะ
ตัวได้สบายใจหน่อย
ไปแว่นเหรอวะ มีปากเก็บขี้เลย
เอาด่างลากนี่โอ้ได้เท่าไหร่20 โลเลย
เพิ่มกันเหรอ
ห้วยขอนแก่นนะ
เช่นมาดิ
เช่นนะ
โอ้ บอกก็ไม่เนี่ยเอาหลานฮะ จงให้มันนักตกปลาบอกว่า
ผมไม่ค่อยชอบอยากได้หรอกอยากได้หมอคางดำอย่างเดียว
ฮะ <laughs> มันจะมีเหรอ ต้องไปเอาจากไอ้อะไรคลองอะไรอยู่กรุงเทพอะ
ไม่ว่าทรายเหนือเนี่ยเยอะ
เนาะ เอามาปล่อยก็ดีนะ
เยอะหมอคางดำอ่ะ
แต่ว่ามัน จะกินปลาเล็กหรือเปล่า
โอ้แน่นอน
ใช่ไหม
หมอคางดำหมอสีอ่ะเยอะไอ้ที่ห้วยทรายเหนือ
ใช่ไหม
มาแล้ว
ผมไม่ไปตกเลยยอม
มันทำลายระบบนิเวศ
บอกให้ปล่อยแล้ว
ปล่อยไม่ได้ไม่เอาไม่เอา
ถ้ามันตัวไง
ให้มันเยือนอ่ะฮะ
มันตัวไงไง
ไม่ใหญ่แล้ว
มันก็ปลานิลน้อยนะ
โอ้กินไม่ไหวครับ
ปลานิลกำลังสิเป็นนุ่มนะ
ที่ผมเห็นนี่ใหญ่สุดอ่ะที่เขาเห็นที่เขานั่นนะ แค่เนี้ย แล้วก็5 นิ้วอ่ะใหญ่สุดไม่มีอ่ะ5 นิ้วไม่มีแล้วนอกจาก4 นิ้ว3 นิ้ว
เอา ทีแรกผมก็คิดว่าปลานิลนะ
อืม
มันก็พวกตระกูลเดียวกันแล้วนะ
ตระกูลปลานิลนั่นแหละ
เออแต่ว่าเขา เรียกไม่เหมือนเรา
อ่า แต่มันไม่ใหญ่ด้วยนะแต่มันร้ายมันกินลูกปลาด้วย
พันสังเคราะห์ผสมไหมไง เนาะ
ไก่พันธุ์ดิ
พันผสม
ไม่ใช่ปลาประเทศเราไอ้ปลา
โอ้ทางพุ่นก็หลายคนด้วยวะ
หลายคน
ฝนก็ตกเยอะทางนู้น มันไม่ใช่ปลาประเทศเราอะปลานั้นน่ะ ประเทศอะไรแล้วไม่รู้
มันมาจากทางมาเลเซียนี่เหรอ
เออประเทศอะไรไม่รู้อะเขาเอามาก่อนอ่ะ
เออ มันล่องใต้ขึ้นมาหรือเปล่า
ไม่ใช่เขาเอามา
<laughs> เขามาปล่อยมาเลี้ยงแล้วมาปล่อยนะ
เขาจะเอามาทำอะไรแบบไหนไม่รู้จะมาเป็นมาทำ
เลี้ยง เลี้ยงแบบ เลี้ยงเป็นปลาสวยงามอ่ะ
เป็นปลาสวยงามบ้างแล้ว
อ่าแล้วเขาก็เอามาปล่อยนะ
เขาจะเอามาวิจัยเขาจะเอาไปวิจัยพวกนักวิจัยพวกนักเนี่ย ลงเรียบร้อยเลย
ขยายพันธุ์มันไม่มีใครกินด้วยแหละ มันเป็นน้ำคำ <laughs> เออถ้าน้ำอย่างนี้เขาก็โอ้ผมว่าไม่เหลือ ใช่ไหม
ไม่เว้ยไทยเหนือไปแต่เยอะแยะ
เนอะ
โอ้ยเบ็ดสองขอมกินตั้งสอง
เนอะ
ติดมาทีละสองทีละสองอะขนาด
มันต้องเลี้ยงตามบ่อเนาะ เลี้ยงในบ่อเลย แต่อย่าให้หลุดออกมา แค่นั้นแหละ
ชั่วโมงเดียวอ่ะผมเหยื่อโลนึงอ่ะชั่วโมงนึงอ่ะชั่วโมงนึงนิดๆหมดเหยื่อโลนึงอ่ะ
เนื้อมันไม่มีกินอะไรมาล่ะ ข้างมัน
แล้วลงไม่ได้